ค่ะวันนี้เราก็มาซื้อของคริสต์มาสกันนะคะ วันนี้มากับสาวเมเม มากับสาวสามี
มันคืออะไรอยู่
ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูของคริสต์มาสกันดีกว่า เนี่ยอยากได้อันเนี้ย เอาไปให้ใครดี หน้าเหมือนกันไหม
จมูกคือ
เอาจมูกคือเหรอ
คือ
สวยอะ อันสวยๆเลยค่ะ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะร้านเนี้ย นี่ราคาเท่าไหร่ ซันต้าซันต้า วันนี้พามาดูพี่ซันต้านะคะ อันนี้ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใส่แว่นด้วย ใส่แว่นด้วย นี่ ครบเซต พี่ซันต้านะคะ อันนี้ของตกแต่งคริสต์มาสทั้งนั้นเลย สวยๆ สำหรับตกแต่งต้นคริสต์มาสนะคะ อืม เพราะจะเน้นสีทองสีแดงนะคะ อืม อันนี้ก็สวย คืออะไร อ๋อ ซันต้า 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 เราชอบซันตาคลอสนะคะ อืม ค่ะมันจะเน้นสีเงินสีทองนะคะ ท่านซันต้า อันนี้ชอบตัวนี้ น่ารัก คิ้วคิ้ว นี่ด้วย ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งร้านนะคะ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวดูราคาก่อน สองร้อยกว่าก็เหลือประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ นี่ เขาจะตกแต่งอยู่ในบ้านนะคะ โอ้ ไปดูที่ นี่ละได้เลยนะคะ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างเลยค่ะ ดอกไม้ก็สวย ดอกไม้ก็ลดนะคะ นี่เหมือนเหมือนกับอยู่ในหิมะเลย อุ้ยนี่สวยมากเลย ดูคน <laughs> เสื้อกับเสื้อกับเสื้อกับดอกไม้นี่เข้ากันมากเลยนะเนี่ย <laughs> วันนี้ฟรีไม่ได้ทำงานนะคะ ขอชิวๆนิดนึง อืม จะซื้อดีไหมเนี่ย เมย์ สวยไหม ไม่รู้จะไปติดตรงไหนแล้วอะ
หนูอยากได้ไม้อยู่แต่หนูบ่เออนี่ไงหนูอยากได้อันนี้
สวยเนาะ อันนี้เขาเอาประดับไฟประดับตามบ้านนะคะ
อยากได้อันนี้ อุ้ยอันนี้ก็อยากอุ้ยอันนี้ก็อลังการ
อลังการงานสร้างครับ
เพราะมันมีไฟด้วยไงเปิดไฟมาก็
ใช่เปิดไฟได้ มันมีที่เสียบเรียบเรียบร้อยเลยนะ วิงวิง
แต่มันก็ชอบอ่ะมัน
เนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้ก็สวยเม
มันกลับเป็นมันหลุดอ่ะหนูไม่ชอบ
แบบนี้น้อยๆอ่ะสวยเหรอ ข้างบน โอ้
เท่าไหร่
เป็นวันแรกนะคะ ของปีวันนี้ที่มาดูของตกแต่งคริสต์มาสนะคะ มันมีต้น มีดอกไม้ มีโคมไฟ มีทุกอย่างเลย ร้านนี้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชุดของซานต้านะคะ นี่ค่ะ คือสมัยก่อนอะไม่รู้ว่าซานต้าเนี่ยเขาก็ใช้คนนี่แหละค่ะ ใส่ชุดซานต้า ว่าคิดว่าซานต้าคือมีจริง <laughs> คือคิดว่าซานต้าต้องมา <laughs> พอมาอยู่นอร์เวย์ อ๋อ บางอ้อครับ ซานต้าเขาใช้จากคนที่ เขาใช้คนที่ตกแต่งเป็นซานต้า ด้วยความปึกของเจ้าของนะคะ <laughs> อันนี้จะมีต้นไม้นี่ก็ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เม เม สวยมากเลยจ้า เดี๋ยวให้ดู เห็นอันนี้เขาใส่ขนมปังนะคะ วานึกว่าหมวก <laughs> ว่าจะมาใส่หัว
เกือบลองไปละ
<laughs> เออ <laughs> เกือบจะใส่หัวไปแล้วนะคะ เขาใส่ขนมปังค่ะ ไม่ได้ใส่หมวกอีปึก อีปึกเอ้ย อีปึก <laughs> เอาเอานี่ไปดักปลาได้บ่
ไหนเนี่ยเอ้ย เหมาะอยู่เด้
<laughs> ดักมันสิอยู่อยู่ดิ <laughs> เบิ่ง เบิ่งตาราง
เอาบ่มีขายเด้นี่หายากเด้เนี่ย
<laughs> ดักมัน
ไปแม่
มันอยู่ดิ <laughs> อันนี้เป็นโคมไฟนะคะ เดี๋ยวว่าจะเอาไปดัดแปลงดักปลาซะหน่อยมันจะได้ไหมเนี่ย <laughs> ดักปลาดักกุ้งนะคะ คิดว่าได้อยู่ดอก <laughs> บอกไป โอ้พี่บ้า เขียวดี สวยเนี่ยค่ะเนี่ย ปีนี้มีสีเขียวด้วย ทุกทีจะไม่มี มีแต่สีแดง เนาะ เป็นของยูนทั้งนั้น
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นิ่นแล้วนะคะ วังเวอร์อลังการ
สวยน่ารักอ่ะ
สวยเออสวยราคาเท่าไหร่เดี๋ยวดูสิ สวยชอบอะ ชอบท่านซันต้ามากเลยอะ หลงรักเลยนะเนี่ย
ไหนราคาล่ะ
ราคาอยู่ไหนอะ
ราคาอยู่ไหนล่ะ
โอ้หลงรักซันต้าเลย
สวยอ่ะน่ารักอ่ะ
ท่านซันต้า หลงรักท่านแล้วนะเนี่ย <laughs> อีเบอร์ <laughs> สวยจริงเนาะ
เนาะสวยน่ารัก
เม
เขาไหม
อย่าไปเปิดดากท่านนะแม่
ไปถามเขาไหมล่ะ
ไปเปิดดากเพิ่นเฮ็ดหยัง
อยากรู้ไหมเนี่ย
เออ อยากรู้
จะเอาเหรอ
ไปดู ดูดากก่อนเด้อ
เอาก็เผื่อเขาติดอะไร
<laughs> ท่าน
มีป้าย
เบิ่งราคาปะ ชายมีเคราวนะคะ <laughs> ดูเคราวของเขา ความหล่อเขาอะหล่อมากเลย Say hello
อืม ก็ไปนอนนำกัน
<laughs>